สวัสดีครับ พบกับพี่ภูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการปันศิลป์ปันสุขกับช่วงปันกันเล่น วันนี้ก็อยู่กับปันกันเล่นกีตาร์ อี พี ที่สิบ แล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องการเกากีตาร์ โอ้นี่มุกอะไรวะเนี่ย โอเค การเกากีตาร์นะครับก็คือการใช้นิ้วเล่น เราจะไม่ใช้ pick หรืออีกชื่อหนึ่งบ้านเราจะชอบเรียกการ picking แต่ถ้าพี่ภูเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า plucking นะครับแต่ไม่เป็นไร เราเรียกว่าเกากีตาร์แล้วกันนะฮะ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องมาฝึกมือขวาก่อนอ่ะฝึกสายเปล่าเหมือนเดิม เราจะวางนิ้วอย่างนี้นะครับ ชี้กลางนางเนี่ยอยู่สามสายล่างนะครับ ชี้อยู่สายที่สาม กลางสอง แล้วก็นางหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้คุมไว้เลยนะ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยจะควบคุมการดีดเบสนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะให้นิ้วโป้งอยู่ที่สายหกก่อนแล้วกัน เราจะฝึกดีดลงอย่างเดียวก่อน นั่นก็คือโป้งชี้กลางนางเป็นอย่างนี้นะ อ่ะแล้วเราจะวนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามควบคุมนะครับ ไม่ให้นิ้วเนี่ยมันงัดจนเกินไปงัดก็คือแบบนิ้วเนี่ยเข้าไปในนี้ แล้วก็งัดงัดสายออกมาอย่างนี้ ค่อยๆดีดเบาๆก่อนก็ได้นะครับ ให้มือขวาเนี่ยมันคุ้นเคยมันชินกับการดีดสายเปล่าก่อนนะอ่ะทีนี้พอเราเริ่มรู้สึกว่าเอออันนี้ไม่ไม่ยากใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดีดแบบขากลับบ้างนะครับ จะเป็นโป้งก่อนแล้วก็นางกลางชี้ พอคล่องแล้วเราก็มารวมกันนะครับ พยายามควบคุมให้มันดีดแล้วเท่ากันนะครับ จะเป็นโป้งชี้กลางนางกลางชี้ เดี๋ยวเราจะไปลองแพทเทิร์นสำหรับการดีดพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ การเกาพื้นฐานจะเป็นโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ยาวมาก <laughs> สังเกตว่ามันจะสลับกับนิ้วชี้ตลอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวช้าๆนะ โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ ถ้าคล่องแล้วเราก็จะเพิ่มความเร็วนะครับ จังหวะในการนับการเกาอันนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ แรกๆอาจจะยังไม่ต้องเร็วเท่านี้ก็ได้นะครับ พยายามควบคุมให้เสียงมันเท่ากันนะครับ ทีนี้พอเราเริ่มคล่องแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนเบสบ้างนะครับ ทุกครั้งที่ดีดเบสสายอะไรไปก็ให้เปลี่ยนสายไปเรื่อยๆนะครับ เช่นดีดสายหกเสร็จแล้วไปสายห้าแล้วก็สายสี่ วิธีใช้การเกากีตาร์ในการเล่นคอร์ดนะครับขั้นแรกเราต้องรู้จักตัวเบสก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปการใช้เบสง่ายๆในแต่ละคอร์ดนะครับก็คือเบสสายหกเนี่ยจะใช้กับคอร์ด E F แล้วก็ G ส่วนสายที่ห้าจะใช้กับ A B แล้วก็ C ครับสายที่สี่จะใช้กับคอร์ด D และ F ถ้าคอร์ดทาบเราจะดูได้ยังไงเวลาดู chord box นะครับดูว่าจุดทาบเนี่ยมันสิ้นสุดตรงไหนถ้าสิ้นสุดที่สายที่ห้าแปลว่าเบสอยู่สายที่ห้าถ้าสิ้นสุดสายที่หกแปลว่าเบสอยู่สายที่หกเช่นคอร์ด F เราทาบไปเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยมันจะอยู่สายที่หกใช่ไหมเราก็ดีดเบสที่สายหกได้เลยแต่มันจะมี F ที่ใช้สายสี่ได้นะครับก็คือ F แบบยังไม่ทาบนี่อาจจะง่ายๆครับหก E F G สายห้า A B C สายสี่ D แล้วก็ F เอาง่ายๆก่อนเลย pattern ที่เราใช้ชุดคอร์ด C A minor D minor แล้วก็ จี เซเว่น นะครับคอร์ด C ก็เบสสายที่ห้า A minor ก็สายที่ห้า D minor ก็คือสายที่สี่ แล้วก็ จี เซเว่น สายที่หก มีแบบใกล้ๆนะครับชุดคอร์ด C นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเกากีตาร์นะครับยังไงไปลองฝึกกันดูนะครับถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยทักมาสอบถามในเพจได้เลยนะครับยังไงพี่ภูแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะรีบตอบนะครับหรือถ้าอยากดูพี่ภูหรืออยากให้ภูสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับลอง inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอยติดตามปันศิลป์ปันสุขปันการเล่นกีตาร์ของเรานะครับและรายการอื่นๆของปันศิลป์ปันสุขนะครับยังไงพี่ภูและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นกีตาร์นะครับไว้พบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ